ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนรินรดาจันทวงศ์นะคะ อายุ 28 ปี เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัทโตโยต้าเจริญค้าราชบุรีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้มาวิ่งนะคะเองเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ และได้วิ่งต่อในรอบที่ 2,000 กิโลพอดี คราวนี้เป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดแต่ภูมิใจสุดๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ถึงจะวิ่งบ้างแล้วก็เดินบ้างก็แล้วแต่ค่ะ แต่พี่ๆทุกคนน่ารักมากให้กำลังใจพร้อมทุกคนเลยค่ะ ในระยะ 1 กิโลที่วิ่งมานะคะ ตอนแรกแบบฟิตมาก คิดว่ามันแบบนิดเดียวแต่ก็แอบไกลคือเราไม่ได้วิ่งมานาน แต่พอวิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถทำได้ เพราะมีกำลังใจดีๆจากพี่ๆทีมงานหลายๆคนแล้วก็พี่ๆที่ร่วมวิ่งด้วยกันค่ะทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะคิดว่ากิจกรรมครั้งนี้นะคะที่ภูมิใจเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีช่วยเหมือนเป็นแรงกระตุ้นด้วยให้ทุกคนเนี่ยออกมาดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพเรากันด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนว่าเป็นแรงใจที่เราสนับสนุนอย่างวิ่งครั้งนี้เป็นเกี่ยวกับโตเกียว 2020 คือเราก็เหมือนเป็นแรงผลักดันสนับสนุนให้กำลังใจนักกีฬาของเราไปด้วยค่ะ ก็เป็นความภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของในกิจกรรมนี้ค่ะ ก็อยากฝากกำลังใจถึงพี่ๆนักกีฬาทุกคนนะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ เพราะยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยที่อยู่ที่ประเทศไทยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆอยู่แล้วค่ะ พี่ๆเต็มที่แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สู้ๆนะคะ